มาแล้วค่ะทุกท่านสำหรับช่วงจ๋อมแจ๋มเข้าครัวในวันนี้นะคะ เมนูอาหารที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ดัดแปลงสูตรนะคะ จ๋อมจะพยายามเอามาทำให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมทุกคลิปแล้วก็ทำตามแบบง่ายๆ วันนี้เรามีวัตถุดิบเป็นนะคะ ข้าวสวยก่อน มีข้าวสวยแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ และผักสมุนไพรทั่วไปสำหรับที่ปลูกทานเองหรือว่าทั่วๆไปเนี่ยหาได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้วันนี้จ๋อมมีปลากระตักนะคะ ตัวเล็กๆไม่ใช่ปลาซิวนะคะ ปลากระตักเนี่ยก็มีแม่ค้าทอดขายทอดแบบกรอบแล้วนะคะ จ๋อมก็เอามาใส่ในตัวของของตัวเมนูเมนูนี้นะคะ เพื่อที่จะได้รับอาหารที่มีคุณค่านะคะ มีคุณประโยชน์ในมื้อเดียวกันนะคะสำหรับหอมซอยนะคะ กระเทียมซอย แล้วก็แครอทหั่นเล็กๆเนี่ย เราก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะทุกคน เพราะว่านะคะในการที่จะกินข้าว ถ้ากินข้าวผัดธรรมดาก็ธรรมดาไปนะคะ อันนี้เป็นข้าวคลุกสมุนไพรนะคะ แล้วก็ใช้ปลาด้วยนะคะ ปลาจิ้งจั้งก็คือปลากระตักตัวเล็กนั่นเองทุกคนนะคะ อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะขึ้นมาให้ร้อนๆก่อน เจียวเครื่องปรุงนะคะ ที่เราทำไว้ก่อนนะคะ ที่เราซอยๆหั่นๆไว้ค่ะทุกคน ให้หอมๆนะคะ แล้วมันก็จะมีน้ำพริกเผาที่ทุกคนเห็นเป็นกระปุกเล็กๆตั้งแต่แรกนะคะ แล้วจ๋อมก็เอาถั่วตัดเนี่ยมาตำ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 นะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมในเมนูเหล่านี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยจะขาดรสชาติแบบว่าหวานนิดๆก็ไม่ได้เลยนะคะ หั่นมะนาวเตรียมไว้สำหรับบีบลงไปเพื่อให้ได้รสชาติที่จัดจ้านขึ้นสำหรับคนที่ชอบรสที่จัดนะคะ ทุกคนพอร้อนแล้วนะคะ เอาข้าวลงไปผัดนะคะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปใส่ซอสหอยนางรมนิดนึงไหมนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไหมล่ะสำหรับคนที่ชอบนะคะ ทุกคนคลุกคลุกคลุกผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสตามที่เราต้องการนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ โรยปลาลงไป จริงๆเราไม่เอาปลาไปผัดพร้อมกันเพราะเราอยากให้ปลามีความกรอบอยู่นะคะ ทุกคนปรุงรสข้าวให้เรียบร้อยก่อนกับสมุนไพรที่เราได้ใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเอาถั่ว ถั่วตัดนะคะ ที่มีทั้งถั่วแล้วก็มีทั้งน้ำตาลที่เขาทำเป็นถั่วตัดแล้วเนี่ยเอามาตำตำตำแล้วก็โรยลงไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความหวานหวานหวานแบบที่ว่ากลมกล่อมก็จะมีมาตั้งแต่แรกนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงไหมอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อน้ำน้ำปลานิดนึง ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วปลาทอดมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ นิดนึงเพราะว่าเขาเอามาตากแล้วก็ทอด จ๋อมก็เลยไม่ได้ใส่อะไรลงไปนอกเหนือจากนั้น เพราะกลัวรสจะจัดเกินไปนะคะ หมายถึงเค็มจัดหรืออะไรเงี้ยก็จะไม่อร่อยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะลำดับต่อไปนะคะลำดับต่อไปเนี่ยผัดคลุกคลุกคลุกเลยนะคะ ให้อาหารเนี่ยสุก อย่างใจเรานะคะพริกทอดเราก็ทอดไว้อยู่แล้ว อะไรแบบนี้นะคะ คลุกคลุกคลุกผัดไปไฟแรงๆเลยค่ะนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมแล้วก็กรอบเข้ากัน แล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ หั่นมะนาวเป็นซีกๆไว้โรยพริกนะคะโรยพริกที่เป็นซอยๆไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ